สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสายใจชัยนาคิน โรงเรียนวัดสโมสรอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่อง คำสันธานค่ะ ซึ่งคำสันธานก็อยู่ในชนิดของคำไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำสันธานเป็นอย่างไรนะคะ มีความหมายว่าอะไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำสันธานนะคะคำสันธานคือหนึ่งในชนิดของคำไทยนะคะคำสันธานหมายถึงคำที่ทำหน้าที่เชื่อมประโยค เชื่อมคำ เชื่อมข้อความ ให้มันมีความสละสลวยมากขึ้นนะคะ ก็จะมีคำเช่นคำว่ากับและจึง เช่นครั้นนะคะ และก็คำต่างๆที่คุณครูนำเสนอให้ไปในตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองอ่านดูค่ะลูก เรามาดูแผนผัง การแสดงชนิดของคำสันธานนะคะคำสันธานเนี่ย จะเชื่อมความให้คล้อยตามกัน แล้วก็จะเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน เชื่อมความที่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเชื่อมความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของคำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกันนะคะ เช่น เมื่อใบเตยคิดได้ก็สายเสียแล้ว คำว่าเมื่อ และก็คำว่าก็สีส้มเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ ถ้าวันใหม่มีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยคำว่าถ้าแล้วก็คำว่าก็ เป็นคำเชื่อมนะคะ เป็นคำสันธานนะคะ ครั้นได้เวลานุ่นจึงออกไปแสดงหน้าเวทีคำว่าครั้นและก็คำว่าจึงเป็นคำเชื่อมนะคะ โฟและมดเป็นนักร้องที่มีความสามารถมากคำว่าและเห็นไหมคะ เป็นคำเชื่อมนะคะ หรือว่าเป็นคำสันธาน เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนไปทำนะคะ โดยให้นักเรียนเติมคำสันธานลงไปใน ข้อความที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดคำสันธานนะคะ ให้นักเรียนนำคำสันธานในวงเล็บที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยลอกโจทย์นะคะ แล้วก็ทำใส่สมุดค่ะลูกนะคะเช่นเธอต้องทำงานหนัก จุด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 เธอจะไม่มีเงินพอใช้ นะคะ นักเรียนก็ไปเอาคำใน วงเล็บข้างหลังมานะคะ ว่าเราจะใส่คำอะไรที่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นมิฉะนั้นเพราะว่านักเรียนคิดว่าน่าจะเอาคำไหนลงมาใส่คะ เช่นเธอต้องทำงานหนัก เธอต้องทำงานหนัก เพราะว่าเธอจะไม่มีเงินพอใช้ หรือ มิฉะนั้นเธอจะไม่มีเงินพอใช้ หรือเพราะฉะนั้นเธอจะไม่มีเงินพอใช้ นักเรียนดูนะคะว่าเราควรจะเอาคำไหน ลงมาใส่ดีนะคะ นักเรียนลองทำดูนะลูกนะ สู้ๆค่ะ